วันนี้นะครับน้องคูเปอร์ได้ขนมมาหนึ่งชิ้นนะครับ เป็นจูปาจุ๊บแต่มันไม่ใช่จูปาจุ๊บธรรมดานะครับ มันเป็นฟันเพนจูปาจุ๊บ ไหนเรามาลองแกะกันดูดิว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในบ้างครับ
มันมีปากกา
ฮะ
มันมีปากกา
มันมีปากกาด้วยเหรอครับอ้าวลองแกะดูดิ แกะได้
แกะไม่ได้
มันมีที่แกะอยู่ตรงนี้ครับนี่ ฉีกมาเลย
ฉีกไม่เป็นอะ
<laughs> ออกแรงหน่อยออกแรงเยอะๆ
ยี่
โอ้โหตอนนี้เราแกะมาแล้วนะครับในซองก็จะมีปากกาหนึ่งแท่งนะครับแล้วก็ชูบะจุ๊บเย้ ไหนปากกามันเป็นยังไงนี่ป้าดูนะ ป้าดูแล้วเนี่ยมันเหมือนว่าเราต้อง มันเป็นปากกาที่สามารถ เติมแต่งหน้าได้กับจูบะจุ๊บนี้นะครับแปลว่าสีเนี่ยมันกินได้นะ แปลว่าสีนี้มันกินได้
ใช่
ใช่ไหม แต่ห้ามเอาไปเขียนกระดาษนะ มดขึ้นเลยนะ เขียนกระดาษแล้วมดขึ้นเลยนะ
เทใส่ปากเลยด้วยนะคะ
<laughs> บีบใส่ปากเลยนะ
เอ้ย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 
โอเคเดี๋ยวเรามาแกะจุบะจุ๊บกัน
เกะยืดเกะยืดเกะไม่เป็นเกะยืด
<laughs> อ้าวตอนนี้น้องคูเปอร์ก็แกะจุบะจุ๊บออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาวาดเอาปากกาเนี้ยวาดโอเคโอเคนี่มันเปิดยังไงเนี่ย เดี๋ยวป้าต้องแกะก่อนมัน
มันเปิดทางนี้
ไหนเปิดยังไง มันมีวิธีเปิดไหม อุ้ย โอ้โอเค
เขียนหน้าแบบ
เขียนถูกทางหรือเปล่า อ๋อมันต้องเขียนทางนี้นี่ทางนี้ถูกแล้วโอเค อ้าววาดได้ครับ
ทางนี้เหรอ
ใช่วาดลงไปเลย วาดลงไปเติมตา ไหนเอามาให้ป้าดูด้วย ตาสองข้างมีปากไหม ปาก เฮ้ย ตามันปูดอย่างนั้นนะ <laughs> เดี๋ยวขอดูหน่อย วาดตัวอะไรเนี่ย โอ้โหดูดเลยดูดเลยดูดเลย อือหืออือหือ อร่อยไหม อือหือรสชาติเป็นไงบ้างบอกดิ
เราดูไป
มันเป็นยังไงรสชาติเป็นไง
มันเปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวๆเหรอ โอเคอ่ะ กินเสร็จก็วาดใหม่นะครับ ทำตา สองข้างอ้าววาดเสร็จนะให้หันมาให้ป้าดูด้วย
มันเป็นกบ
เอาวาดกบเหรอ
วาดพี่ลิง
วาดเสร็จแล้วหันมาให้ป้าดูด้วยครับ ป้าอยากดู ไหนไหนไหนเดี๋ยวไม่ชัดจะไม่ชัดโอเค โอ้โหเหมือนมนุษย์ต่างดาวเลยอะ <laughs> ฮะ โอ้โห ดู อร่อยไหม
ชิมดูเลย
โอ้โห นี่นะครับน้องๆ สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นนะครับ วันนี้เราไปเจอจูปาจุ๊บฟันเพนนะครับ ปีต่อเร็ว ไหนทำเป็นรูปอะไรดี ใส่หมวกให้มันหน่อย กินแล้วต้องไปแปรงฟันด้วยนะครับ ลองใหม่ บีบเข้าไปใหม่
บีบจมูก
บีบเข้าไปใหม่
เขียนนี้หมวก
หมวกเหรอ เนี่ย
อันนี้ตา
นี่นะครับ ตัวอย่างที่เขาทำให้ดูนะครับ หน้าซองนะครับ
ทำไมมันไม่ออก
ค่อยๆบีบ ค่อยๆบีบ
อันนี้ลูกเต๋
โอเค เดี๋ยวป๊าขอทำให้ดูหน่อยดิ
อ่ะ
โอ้โห นี่ก็คือผลงานของป๊าเอง อย่าเพิ่งกินนะ อย่าเพิ่งกินนะ
เอ้ย
ขอถ่ายก่อน ขอถ่ายก่อน
กระต่ายนี่
<laughs> ลองชิมดิ หมดเกลี้ยงเลย เป็นไงมั่ง บอก
เปรี้ยว
เปรี้ยว มันเปรี้ยวเหมือนอะไร เปรี้ยวเหมือนอะไร
เปรี้ยวบุคลา
ฮะ โอ้โห ให้กี่ดาวอะ ขนมอันนี้ให้กี่ดาว
30 ดาว
10 ดาวนี่คือเต็มเลยนะ อร่อยมากเหรอครับ
ใช่ครับ
<laughs> น้องๆคนไหนที่อยากซื้อมาทานนะครับ ก็สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นนะครับ โอ้โห ดูลูกตา ลูกตาปูดขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ
ว้าว
กิน
อ
กินอย่างอร่อยอร่อย
ร่อย กดไลค์นะคุณผู้ชมครับขอบคุณครับ